สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้อุไรสวนไม้มงคลมีความยินดีที่จะพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมอโกลนีมาที่ทางสวนมีความภูมิใจที่ได้มาไว้ครอบครองอยู่หนึ่งต้นค่ะก็หายากน้องหายากแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงแต่เราก็เสาะหามาค่ะเพื่อเอามาไว้เป็นแม่พันธุ์ไว้ขยายพันธุ์ค่ะ เนี่ยค่ะน้องเป็นอโกลนีมาอีกชนิดหนึ่งที่หายากแล้วก็นักสะสมตามหาค่ะเนี่ยค่ะก็มีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็จำนวนก็ยังมีไม่มากยังไม่มีเอ่อยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักสะสมอะค่ะน้องมีชื่อว่านีออนค่ะเนี่ยค่ะนีออนนีออนนี่เอ่อจะเป็นไม้ที่มีลักษณะทรงพุ่มเตี้ยค่ะลักษณะของเขาจะพิเศษทรงพุ่มเตี้ยมีลำต้นเป็นกาบค่ะเป็นกาบแล้วก็เป็นเป็นก้านเป็นกาบที่สั้นค่ะเนี่ยค่ะแต่บนความที่ว่าก้านกาบสั้นแต่ใบของน้องจะใหญ่ค่ะเนี่ยก็เลยเป็นทรงพุ่มที่ที่สวยแล้วก็การทำจำนวนก็ยังก็ยังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักสะสมค่ะจึงเอ่อเอ่อ สวนที่ได้มาแล้วแล้วก็ นักสะสมที่ได้มาแล้วก็ไม่ไม่ปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆอะค่ะก็จะทางสวนก็เช่นเดียวกันค่ะก็อยากจะได้เป็นไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะเนี่ยค่ะก็ ถึงสักระยะหนึ่งก็จะทำทำเป็นแม่พันธุ์ซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อขยายจำนวนถึงจะแบ่งปันให้ เพื่อนๆพี่ๆค่ะก็มีติดต่อเข้ามาเยอะค่ะบอกว่าขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทางสวนก็ก็ขอความเห็นใจแหละค่ะว่าก็อยากจะได้ไว้เป็นแม่พันธุ์ซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้องหายากค่ะเรามาดูรายละเอียดของน้องค่ะนีออนนีออนจะเป็นไม้ที่มีลักษณะทรงพุ่มแจ้ทรงพุ่มเตี้ยนั่นเองค่ะมีลำต้นเป็นกาบมีก้านที่สั้นค่ะแต่มีใบที่ใหญ่ค่ะมาดูลักษณะใบของน้องค่ะใบเนี่ยค่ะใบของน้องใบด้านล่างหรือใบที่แก่เนี่ยค่ะก็จะเป็นสีชมพู สีชมพูในที่ที่ใบล่างข้างล่างเนี่ยค่ะใบแก่เนี่ยถ้าเทียบกับลิปสติกที่ใช้ทาปากก็จะเป็นสีชมพูนูดๆนะคะเนี่ยค่ะสีชมพูไม่เข้มค่ะเนี่ยค่ะก็ถ้าเป็นลิปสติกทาปากก็สีชมพูนูดก็เรียกประมาณนั้นค่ะด้วยแล้วก็ใบใบอ่อนหรือใบใหม่ของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นสีชมพูหวานค่ะเนี่ยค่ะลักษณะใบของน้องเนี่ยจะมีลักษณะเป็นร่องๆค่ะเนี่ยค่ะจะเห็นชัดค่ะแล้วก็มีเส้นแกนกลางใบที่เป็นสีเขียวเข้มค่ะพร้อมกับขอบขอบของใบนี่ก็เป็นสีเขียวเข้มค่ะเนี่ยค่ะเป็นสีเขียวเข้มจะเห็นได้ว่าเอ่อส่งผลให้สีชมพูบนใบหวานเนี่ยชัดยิ่งขึ้นแล้วก็ขอบขอบสีเขียวเข้มนี่ค่ะก็จะเด่นเช่นกันค่ะมีปลายใบที่แหลมค่ะเป็นใบเป็นลักษณะรูปไข่อ้วนค่ะเนี่ยค่ะรูปไข่มีปลายใบแหลมปลายไม่มนค่ะนี่ค่ะ มีปลายใบที่แหลม ลักษณะใบจะเป็นร่องๆ โดยเส้นก้างปลาของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับสีสีชมพูบนใบเนี่ยค่ะ ที่เป็นสีพื้นของใบเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูเส้นก้างปลาค่ะ โดยฝังลงไปในในเนื้อของใบเนี่ยค่ะ ก็จะมีเส้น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 เอ่อเล็กๆเล็กๆอยู่บนพื้นของใบค่ะ ส่วนตรงที่เอ่อเป็นเส้นก้างปลาเนี่ยก็จะฝังลงไปแล้วก็ทำให้ลักษณะใบนี่เหมือนเป็นร่องๆค่ะ ผิวสัมผัสของเขาไม่เรียบไม่มันนะคะ แต่ว่าเป็นสีชมพูที่ที่หวานเป็นสีชมพูที่ออกสีนูดนูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สีไม่มันค่ะ แต่ว่าด้วยเขาก็จะเด่นในลักษณะของเขาอะค่ะเนี่ยค่ะ จะสวยมากค่ะ การดูแลการดูแลเขาโอ้ข้ามไปไม่ได้เลยค่ะ ด้านล่างด้านล่างของใบ ด้านล่างของใบเนี่ยค่ะเอ่อจะเป็นสีชมพูที่เหมือนด้านบนค่ะ แต่ว่าจะเป็นสีที่ซีดกว่าค่ะ จะมีสีเขียวเอ่อปนอยู่บนพื้นของใบค่ะเนี่ยค่ะ เป็นสีเขียวอ่อนๆค่ะ ปนอยู่บนพื้นของของด้านล่างของใบเนี่ยค่ะ แต่มีเส้นกระดูกใบหรือเส้นแกนกลางใบที่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ ก็เป็นสีเขียวเข้มค่ะ เข้มเหมือนด้านบนค่ะ เพียงแต่สีพื้นตรงบริเวณใบเนี่ยค่ะ เขาจะซีดกว่าด้านบนค่ะเนี่ยค่ะ ลองเทียบดูกับด้านบนนี่ค่ะ สีด้านบน ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยค่ะ เขาจะต่างกันค่ะ เขาจะสวยเด่นค่ะ สมชื่อเขาค่ะ สมชื่อว่านีออน นีออนค่ะ นี่ค่ะ เป็นอโกลนีมาที่หายากอีกตัวหนึ่ง การทำจำนวนยังไม่เพียงพอค่ะ ยังไม่เพียงพอกับความต้องการค่ะ สีของก้านค่ะ ก้านลำต้นเขาเป็นกาบ แล้วก็สีของกาบหรือและก้านเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวแกมเขียวค่ะ นี่ค่ะ ลำต้นของเขาจะมีสีขาวแกมเขียว แต่พอเลยขึ้นไปถึงกระดูกของใบเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวที่เข้มขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ กาบกาบก้านเขาเนี่ยจะเป็นร่องค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นร่อง เป็นร่องก่อน แล้วก็ต่อด้วยเอ่อก้านใบเนี่ยค่ะ ก้านใบ และก้านใบเขาจะมีลักษณะกลมค่ะ ต่อจากตรงที่เป็นร่องเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตรงตรงร่องร่องกาบของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีเหมือนเหมือนลิ้น เหมือนลิ้นของกาบนะคะ บางๆ แล้วก็เป็นสีชมพูค่ะ เนี่ยค่ะ บางๆติดอยู่ตรงร่องค่ะ นี่ค่ะ มาด้านวัสดุปลูก วัสดุปลูกเอ่อของนีออนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอโกลนีมาของสวนค่ะ ไม่ว่าจะหายากไม่ยาก เราก็จะใช้วัสดุปลูกที่เน้นวัสดุโปร่งค่ะ โปร่งระบายน้ำได้ดีค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนเอ่อที่ใช้ก็วัสดุก็จะมีใบก้ามปู ใบก้ามปูหมักค่ะ ใบก้ามปูหมัก แล้วก็กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับเนี่ยก็ต้องแช่น้ำก่อนค่ะ สามวัน เปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ แล้วก็เอาล้าง ล้าง แล้วก็บีบๆเอาน้ำออก แล้วก็เอามาใช้ผสมปลูกค่ะ มีกาบมะพร้าวสับ มีใบก้ามปู มีเพอร์ไลท์ค่ะ เบอร์เพอร์ไลท์นี่จะเพิ่ม เพิ่มความ ความ ร่วนระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทางเราก็กลัวเพราะว่าไม้เราซื้อมาก็ค่อนข้างมีราคาเนาะแล้วก็จะเน้นว่าให้ร่วนระบายน้ำได้ดีจะไม่ให้อุดตันนะคะเนี่ยค่ะก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือมูลไส้เดือนนั่นแหละค่ะมูลไส้เดือนผสมเป็นวัสดุปลูกค่ะก่อนที่จะเอาลงกระถางแล้วเอาต้นไม้ลงน่ะจะต้องผสมมูลไส้เดือนให้คลุกเคล้ากันก่อนค่ะแล้วก็เอามาใช้ค่ะเพื่อปรับสภาพของดินเพื่อไปบำรุงรากบำรุงต้นเพื่อให้เขาฟื้นตัวไวค่ะนี่ค่ะก็ออสโมโคสก็ใช้ด้วยค่ะออสโมโคสก็ใช้ด้วยค่ะ เอ่อเอ่อเริ่มปลูกเริ่มลงเนี่ยค่ะก็จะมีมูลไส้เดือนกับออสโมโคสที่เราใช้เริ่มแรกค่ะเนี่ยค่ะระหว่างทาง ระหว่างทางของการดูแลเขา สิ่งที่เราจะไม่ลืมเลยก็คือเอ่อการสังเกตการดูแลการศึกษาว่าไม้ต้นนี้ต้องการน้ำเยอะไหมต้องการน้ำน้อยหรือต้องการน้ำมาก การดูแลยากไหมแสงแดด การให้น้ำของเขาเนี่ยค่ะสำคัญค่ะ จะซื้อไม้หรือจะเลี้ยงไม้อะไรก็แล้วแต่ต้องศึกษาค่ะศึกษาดูก่อนไม่ใช่ซื้อมาแล้วเออเลี้ยงตามมีตามเกิดพอตายไปก็ไปโทษว่า ไม้ไม่แข็งแรงไม้เอ่อได้ไม้ที่ไม่แข็งแรงไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกอย่างเราต้องศึกษาก่อนแล้วก็เลี้ยงเขาให้เขาอยู่กับเราได้นานๆค่ะค่ะการบำรุงปุ๋ยการบำรุงปุ๋ยนี่ทางสวนก็จะมีธาตุธาตุเสริมอาหารเสริมอาหารหลักของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็สิ่งที่ใช้อยู่ก็จะมีค่ะนี่บำรุงค่ะก็บำรุงเราก็จะใช้อยู่ค่ะเนี่ยผสมน้ำมีทั้งสูตรผสมน้ำแบบเม็ดอันนี้เป็นผสมน้ำธาตุรองค่ะเน้นให้ใบสวยค่ะเนี่ยใบสวยใบแข็งแรงต้นแข็งแรงเนี่ยก็จะมีอันนี้ก็ไวอาต้าค่ะนี่ไวอาต้าก็ผสมน้ำลดเหมือนกันค่ะ เนี่ยให้ดอกให้ใบให้ต้นแข็งแรงแต่ว่าอโกลนีมาเนี่ยเราไม่ค่อยเน้นเน้นดอกเท่าไหร่เพราะว่าการที่เขามีดอกก็จะรีบดึงออก เพื่อว่าจะให้ให้อาหารเขาเนี่ยไปบำรุงใบเพราะเราเน้นดูใบเนาะอโกลนีมาเนี่ยเราไม่ได้เน้นดูดอกดูผล ค่ะเราไม่ได้เน้นเอาดอกเอาผลเพราะฉะนั้นเราเน้นเอาใบแล้วก็ถ้าเขาเกิดมีมีมีดอกก็รีบดึงออกค่ะเพราะว่าใบใหม่เขาจะเล็กค่ะถ้าเอาดอกไว้ค่ะก็พวกเนี่ยค่ะแบบเม็ดแบบเม็ดก็จะใช้อันนี้ค่ะก็อันนี้ก็จะทำให้พวกรากพวกใบเขาแข็งแรงค่ะเนี่ยค่ะ ใช้ก็จะมีใช้อยู่หลายตัวค่ะ อย่างเนี้ยก็ก็ด้วยค่ะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นแบบเม็ดเหมือนกันค่ะก็ใช้พวก พวกสีพวกอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบำรุงเขาค่ะไม่ได้ว่าทิ้งแล้วเออเลี้ยงแล้วทิ้งแล้วทิ้งเลยไม่ใช่ค่ะ นี่เราก็จะใช้อยู่หลายอย่างค่ะเป็นทั้งแบบสูตรน้ำค่ะนี่ เราใช้อยู่ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็อยู่บนความเหมาะสมค่ะ เอ่ออันนี้เมื่อไหร่ควรให้ อันนี้เมื่อไหร่เอ่อไม่ควรให้ซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้จะหลายอย่างเราก็ดูค่ะ ดูระยะห่างดูความเหมาะสมค่ะ นี่ก็มาดูด้านแสงแสงแดดเราก็จะเน้นให้เขาอยู่แดดรำไรอะค่ะเนี่ยจุดจุดที่เขาอยู่ เอ่อให้อยู่ใต้ใต้หลังคาใสค่ะ เพื่อป้องกันเวลาหน้าฝนค่ะ หน้าฝนเนี่ยเอ่อกลัวฝนกระแทกเขาก็ทำให้เอ่อพวกเน่าพวกรากเน่าพวกเสียหายอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำหลังคาใสให้เขาอยู่ค่ะ แล้วก็บนหลังคาใสนี่ก็จะมีสแลนพรางแสงค่ะ ก็จะใช้เปอร์เซ็นต์ที่สูงหน่อยค่ะ จะพรางแสงให้เขาอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ เพราะว่าแม้จะมีหลังคาแต่เราก็ยังพรางแสงให้ เพราะว่าไม้เราเนี่ยอยู่แดดรำไรค่ะ ให้แดดรำไรค่ะ ถึงเขาจะอยู่แล้วก็ให้สีให้ใบที่สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มาแสงมาน้ำก็อาทิตย์หนึ่งรดน้ำไม่เกินสามครั้ง สองถึงสามครั้งละค่ะกำลังดีค่ะ ไม่มากเกินนี้ค่ะ เพราะว่าอโกลนีมาทุกตัวก็ไม่ได้ต้องการน้ำมากมากเท่าไหร่ค่ะ ก็อาทิตย์หนึ่งสองหรือสามครั้ง แล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ดูวัสดุด้วยค่ะ วัสดุอย่างหน้าหนาวลมแรงอากาศแห้ง ก็จะดูที่วัสดุน้องด้วยค่ะ ถ้าวัสดุแห้งเกินไปเนี่ย ก็รดซ้าเพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มความถี่ในการรดได้ อย่างเคยริดเคยรดโทษค่ะ พูดผิดอีกแล้ว ถ้าเคยรดอาทิตย์หนึ่งสองครั้งก็เพิ่มเป็นสามครั้งได้ค่ะ ดูว่าวัสดุแห้ง โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยควรควรเอ่อดูอ่าเน้นนิดนึงว่าวัสดุเขาแห้งไหมเพราะอากาศจะแห้งลมแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนหน้าหนาวความชื้นในอากาศมีเยอะก็อาทิตย์หนึ่งสักสักสองครั้งก็กำลังดีค่ะ ก็มาคุยคุยคุยดูวัสดุเขาหน่อยนึงว่าเขาแห้งหรือยังอย่างอย่างกลุ่มวันนี้ค่ะ ก็เพิ่งรดน้ำค่ะ รดน้ำเช้าเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็เพิ่งเพิ่งรดเหมือนกันค่ะ นี่ เพิ่งรดน้ำค่ะ เพราะว่าก็เว้นเว้นมาเข้า เอ่อวันที่วันที่สามแล้วค่ะอันนี้ก็เพิ่งรดน้ำค่ะ ก็ด้านวัสดุปลูกด้านปุ๋ยด้านการบำรุงศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งค่ะศัตรูพืชเนี่ยถ้าเราดูแลดีๆ ถ้ามันมีเอ่อหนอนมีแมลงลงนะคะ ก็สังเกตถ้ามันมาเจาะมากินอ่ะไม้เราสวยๆก็เสียหายค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นต้นอื่นที่เริ่มมีแมลงกัดแมลงเจาะแล้วก็เดินเดินดูค่ะ เดินดูเอาป้องกันได้ก็พ่นซะอย่างพ่นยาพ่นน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้นี่ทำบ่อยได้ค่ะทำบ่อยได้แต่ว่าปริมาณน้อยๆบ่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ แต่ว่าเอ่อถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ใช้ยาเลยค่ะ ที่สวนนี่ก็ใช้ยาค่ะ ก็มีอยู่หลายหลายตัวอยู่ค่ะ แต่ว่าจะเน้นใช้แบบ แบบบางๆ แต่ว่าเป็นประจำอะค่ะห่างอ่าระยะเวลากี่วันที่เขามีบอกอะค่ะ สามารถพ่นได้อีกกี่ครั้ง เดือนหนึ่งกี่ครั้งหรือสองสามเดือนครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ที่สวนก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ รอยคราบติดอยู่นี่ก็คือ เราพ่นพวกเอ่อพวกยาเชื้อรา พวกเอ่อยากันแมลงค่ะ กันแมลงกันหนอนค่ะเนี่ยค่ะ แต่ก็ไม่บ่อยนัก เพราะว่าจะดูดูว่าช่วงนี้มันจะมีบางต้นที่โดนหนอนกินนะคะ หาตัวไม่เจอมั่งก็เลยพ่นค่ะ อาจจะเป็นแมลงหรืออาจจะเป็นตั๊กแตนก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งก็รดน้ำก็เห็นตั๊กแตนกระโดดหนีค่ะ บินหนีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ป้องกันใส่ใจเขาค่ะ ใส่ใจดูความเปลี่ยนแปลงของเขาค่ะ ถ้าเขาอ่าอย่างใบสีเคยสดๆทำไมอยู่อยู่สีบนใบซอฟลง หรือว่าดูเหมือนเขาไม่สดชื่นไม่สดใสนี่ก็พ่นปุ๋ยเอ่อปุ๋ยสูตรธาตุหลักธาตุรองอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ทำทุกวิถีทางเลยค่ะ ให้เขาอยู่กับเราด้วยความสวยความงามค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้นีออน นีออนเธอจะสวยมากค่ะ มีความภูมิใจมากที่ได้เขามาครอบครองค่ะ นี่ค่ะ ก็ เรื่องปุ๋ย เรื่องน้ำ เรื่องการดูแลก็คุยไปแล้ว เรื่องกระถางค่ะ กระถาง กระถางก็เลือกค่ะ กระถางก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับทรงพุ่มของเขาหรือต้นของเขา นี่ก็เอ่อเห็นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ใช้แค่กระถางแปดนิ้วค่ะ เนี่ย ก็ถ้าเขาใหญ่เกินกว่านี้หรือลากทะลุกระถางน่ะถึงจะเปลี่ยนค่ะ การเปลี่ยนกระถางบ่อยๆก็ไม่ใช่ว่าจะดีนักค่ะ ไปกระทบกระเทือนรากเขาอาจจะเอ่อชะงักการเจริญเติบโตเขาจะชะงักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก้นกระถางก็เลือกก็เลือกก้นกระถางที่มีรูระบายน้ำที่ที่ดีๆหน่อยค่ะ ทีๆไม่เอาค่ะ นี่ที่สวนจะเลือกแบบนี้เลยค่ะ จะเลือกแบบนี้ เพราะว่าถ้ากระถางก้นกระถางทีๆน่ะ การเราลดน้ำไป ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ย มันย่อยสลายเนาะ วัสดุปลูกก็อาจจะไปอุดตันเพราะว่าเอ่อรูกระถางมันเล็กเกินค่ะ ทีนี้เป็นเป็นดินเป็นใบไม้ที่มันย่อยสลายมันอาจจะไปอุดตันแม้เราจะลองก้นกระถาง เออ เออใช่ การปลูกทุกครั้งต้องมีการลองก้นกระถาง ที่สวนเนี่ยก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับบ้างค่ะ สับหยาบๆชิ้นใหญ่อะค่ะ เอามาลองก้นกระถาง หรือก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นถ่านค่ะ ถ่านหุงต้มที่สวนจะใช้ค่ะ มีถ่านหุงต้ม มีเอ่อถ่านหุงปิ้งย่างนี่แหละค่ะ ทุบๆๆหยาบๆ แล้วก็เอามารองก้นค่ะ เอ่อบางช่วงถ่านที่ร้านในของชำขายของชำในหมู่บ้านหมดก็ใช้เป็นเอ่อหาไม่ได้ก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับหยาบค่ะ มาลองก้นกระถาง สาเหตุที่ต้องลองก้นกระถางก็เพราะว่าเนี่ยค่ะ อ่ะอันนี้จะเห็นชัดหน่อยค่ะ นี่ อันนี้นี่ วัสดุปลูกของเรามันจะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะเนี่ยเพอร์ไลท์กาบมะพร้าวสับ ใบก้ามปู ใบก้ามปูหมักที่เขาพอเขาย่อยเนี่ย พอมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยก้นกระถางใหญ่ ถ้าไม่รองก้นเนี่ย มันร่วงค่ะ มันก็จะร่วงลงไปแล้วก็ร่วงไปวันละนิดวันละหน่อย เราย้ายกระถางมั่งยกกระถางมั่งร่วงไปก้นกระถางโบ ไม่มีวัสดุปลูกรองรับรากเขา วันดีคืนดีก็เหี่ยวให้เห็นค่ะ เอ๊ะ น้ำก็ลดตามปกติ ต้นอื่นไม่เห็นเป็นไร ทำไมเขาดูเฉาๆ ก็ไปยกกระถางดูเนี่ยโบเลยค่ะ ก้นกระถางมันร่วง มัน มันร่วงไปเพราะลืม ลืมรองก้นกระถาง เพราะตั้งแต่นั้นน่ะ ด้วยประสบการณ์ตรง ก็จะพยายามไม่ลืมค่ะ ก็จะพยายาม เอ่อ รองก้นกระถางทุกครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ความใส่ใจ การดูแล การปลูก เน้นเลยละค่ะว่า ถ้าจะซื้อต้นไม้ หรือจะซื้อไม้ชนิดนู้นชนิดนี้ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นอโกลนีมาหรือไม้ด่างก็แล้วแต่ค่ะ ต้องศึกษาค่ะ ศึกษาดูว่าเขาชอบแบบไหน เขาอยู่ยังไง ถึงไม้ถึงจะอยู่กับเราได้นานค่ะ เพราะว่าการซื้อแต่ละครั้งไม้ไม่ใช่ถูกเนาะ ก็อยากให้ได้อยู่กันนานๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ขอ เอ่อ สำหรับ เอ่อ คลิปนี้ นีออนค่ะ นีออน เอ่อ ด้วยความภาคภูมิใจที่สวนเรามี ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ โดยจะมีช่องทางให้ติดต่อนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ท้ายคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ